สวัสดีจ้าจอยพารวย Channel นะคะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์นะคะ วันนี้จอยก็มีแนวทางฮานอยสูตรแยก3นอยเป็นงวดประจำของวันที่ 18 เดือน 2 2565 มาให้พี่พี่ FC ได้รับชมตามเคยเนาะจ้าแต่ก็อาจสิมาสายจักหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะจ้าผลสรุปของวันที่ 17 กันก่อนเนาะจ้าพี่พี่ FC จ้าว่าแนวทางที่จอยให้ไปตัวใดแน่เนาะจ้าสำหรับวันที่ 17น้อยพิเศษกับน้อย VIP เนาะจ้าจอยให้พี่พี่ FC ร่วมกันเนาะจ้าเพราะว่าตัวเด่นตัววิ่งตัวหลุดตัวเดียวกันเนาะจ้าผลสรุปจ้าน้อยพิเศษบนออก636 2ตัวล่างออก32หลุดไปเนาะจ้า ปกติจอยให้เด่น21รูดจ้าผลสรุปบน755 2ตัวล่าง45รูดไปเนาะจ้า VIP จอยให้เด่น87รูดเนาะจ้าผลสรุปบน00 808เข้าตัวกับ80เนาะจ้า น้อย VIP จ้าจอยให้ PPFC ร่วมกันเนาะจ้าเพราะว่าตัวเด่นตัววิ่งตัวหลุดตัวเดียวกันเนาะจ้าถ้าจับคู่ก็คือจับคู่ร่วมกันเนาะจ้า2ตัวล่างออก49หลุดไปเนาะจ้าขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับพี่ FC ที่ตามแนวทางฮานอยเนาะจ้าเข้าน้อยเดียวเนาะจ้าก็คือน้อย VIP จ้า08เข้าตัวกับ80จ้าเด่น8รูด8มาเนาะจ้าคำเตือนจ้าให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองจ้าสำหรับฮานอยสูตรแยก3นอยวันที่18นอยพิเศษจอยให้เด่น4 3รูดจ้า4มี40 42 48 49 30 34 34 35 38จ้า38ปกติเด่น6 5รูดจ้า6มี60 62 68 69 50 53 57 58 VIP เด่น 7 6 รูดจ้า 6 ส้นเนาะจ้า VIP ปกติ 7 มี 70 72 75 75 78 จ้า 6 จ้า 60 61 68 69 69 ตัวเน้นจ้า 61 75 62 53 48 35 ไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้า สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะพี่พี่ FC จ้าบางครั้งอาจจะเข้ามากบางวันอาจจะเข้าน้อยเข้าบ้างหลุดบ้างจอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้าขอให้พี่พี่ FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าคำแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์คนละหนึ่งคนละสองคอมเมนต์เนาะจ้าเข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกจอยได้เนาะจ้าจอยจะได้มีกำลังใจในการทำแนวทางต่อไปจ้าสำหรับคลิปนี้จบเพียงส่ำนี้เนาะจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า